ดู ดูเส้นครับ ดูเส้นขนมจีนดู ดิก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 แม่ กินเลยครับผม มากินกันต่อเลย สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงกินตามสไตล์หนอนกระดึ๊บครับผม นี่เลยวันนี้ครับ นี่ ยำขนมจีน น่ากินไหมครับ
Nope.
มันเป็น ยำขนมจีนมีหมูยอด้วย แล้วก็ผมมีก็มีผักด้วย แล้วก็มี แคบหมู เอาไว้แก้เผ็ด เอาเป็นว่า เรานานๆมาเจอกันทีนะครับ ก็กินกันเลยครับผม น้ำยำเนาะ เทเลย ก็เจ้านี้ก็เป็นเจ้าที่ ผมชอบไปซื้อกินครับ ก็อร่อย ผมก็ บอกแม่ค้าเลยบอกว่าเอาแบบเผ็ดๆนะ ยำขนมจีน มีผัก มีแคบหมู มาครับมา ก็ข้างบ้านยังไม่นอนเนาะ ก็จะได้ยินเสียงแบบ
Nope.
เสียงรบกวนนิดหน่อย มา อืม อร่อยเลยครับ อืม เป็นหมู อืม ข้างบ้านข้างบ้าน ก็วันนี้ก็เลิกเลิกงานมาแล้วก็มา มาก็ไปซื้อมาแล้วก็มากินนะครับ เออ วันนี้ก็จะเห็นผมคนเดียวนะ เพราะไม่ได้ไปหาเพื่อน
Nope.
คิดถึงเพื่อนมอสอยู่ นี่จริงก็อยากถ่ายด้วยกัน ทุกคลิปนะครับ แต่คือว่าอยู่อยู่ไกลกันหน่อย แล้วช่วงนี้ก็โควิดด้วย ไม่เป็นไร กินคนเดียวไปก่อน มา มาครับ คำโตๆ คำโตๆ
Nope.
อืม อร่อย ลืมเอาแคบหมูมาด้วย
Nope.
แก้เผ็ดครับ แคบหมูกับผัก รสชาติแล้ว อร่อยนะครับ ผมชอบแบบออกเปรี้ยวๆหน่อย รสชาติ จัดจ้านดี เปรี้ยวแล้วก็เผ็ด เรา ยำขนมจีนหรือว่าไอ้กินส้มตำอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ต้องเผ็ดๆอะเนาะ มันถึงแบบจะอร่อยถึงพริกถึงขิงอะเนาะ เนี่ย ชอบมากเลย อืม แซ่บหลาย แซ่บหลาย พี่น้อง อ่า มา กินกันต่อเลย เผ็ดครับเผ็ด ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย มาครับมา ต้องคำใหญ่ๆเนาะ มันถึงจะสะใจนะ สะใจ สะใจวัยรุ่นนะครับ ดู ดูเส้นครับ ดูเส้นขนมจีนดู ดิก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 ไม่ กินเลยครับผม อืม มาครับมามาลุยกันต่อเลย จะหมดละนิดเดียว โอ้ย เผ็ดครับ อืมอืมอืม อร่อย อร่อยสะใจเลยวันนี้ อืม ก็หมดแล้วครับ เหลืออยู่นิดหน่อย นิดนึง เผ็ด เผ็ด อร่อย อิ่มเลย ไม่ไหวจริง เอาละครับ ก็หมดแล้วนะครับ อืม ช่วงนี้ก็จะเจอแบบ เออผมทำกินตามสไตล์หนอนกระดึ๊บเนาะ จะเป็นกินซะส่วนใหญ่ ยังไม่มีคลิปแบบเที่ยวตามสไตล์หนอนกระดึ๊บเลย แต่ก็อยากแบบทำคลิปแบบเที่ยวด้วยเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ถ่ายตอนมืดเนาะ มันก็อาจจะดูภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหนอนกระดึ๊บด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย